โดนครับ โดน โดนครับ โดน โดน เข้าป่าไปแล้วครับ ไก่นะครับ ยิงไก่หน่อย นะครับ เนี่ยครับสาย 50 เมตรยิงไป น่าจะ30 เมตรได้ อ้าวพันนะ งานเข้าแล้วครับ เนี่ยปลายังอยู่ แต่ว่าไปพันกับอะไรก็ไม่รู้ครับ ฮี มาดิ มาดิหลุดแล้วครับ นะครับ หลุดแล้วครับ มาแล้วครับ เก้ากอผักตบหรือเปล่า เนี่ย ไซส์ไม่ใหญ่ครับ โอ้โห พันแหน น่าจะสัก โลกว่า ปลาโลกว่า แต่ว่าเขียวปัดเลย โอ้ยเหนื่อย เนี่ย เพิ่งม้วนเข้ามาได้สัก10 เมตร ไม่รู้ว่าพันอะไรมาครับ ตะข่ายเก่า โอ้โห เนี่ย โอ้โหข่าย เก่า ปลาก็ไม่ได้ตัวใหญ่อะไรนะครับเนี่ย โอ้ย แล้วไปพันข่ายเก่า โอ้โห เนี่ยครับ M1 รุ่น M1 ไม้ประดู่นะครับ M1 เนี่ยจะมี2รุ่น จะมีสองไม้นะครับ จะมีไม้กระถินเทพา ครับ แล้วก็ไม้ประดู่ ไม้ประดู่เนี่ยราคา 2,000 นะครับ มี roller ให้นะครับ ส่วนไม้กระถินเทพาเนี่ย 1,700 ไม่ได้ roller นะครับ เป็นปีกค้างคาวธรรมดาใส่น็อตบูทปลายแบบนี้นะครับ ตัว 1,700 เป็นไม้กระถินเทพานะครับ เคลือบเงานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ ราคา 2,000 นะครับ ตัวนี้ ได้ roller ไปด้วยในชุดนะครับ เอายังไงดี ผูกไว้เลย หรือจะลงไปเอา ถ้าลงก็ไม่น่าจะขึ้นมาแล้วครับ เพราะว่าเหนื่อยแล้วปีนต้นไม้สูง มันเข้าไปยังไง ดูสิจะมาไหม ไม่มาครับ สุดแค่นี้ เอายังไงดี ไม้น่าจะแตกแล้วเดี๋ยวลงเลย เดี๋ยวลงไปเอาเลย ลงไปดูข้างล่างครับ ตอนลงก็จะทุลักทุเลหน่อยนะ นี่ครับปีกทรงใหม่นะครับดู ปีกทรงใหม่ เนี่ยตรงนี้เอาไว้เกี่ยวนะครับ เวลาขึ้นต้นไม้เนี่ยมันจะมี บ่าล็อกอยู่ตรงนี้มันจะไม่หลุดนะครับดู เนี่ย มันจะไม่หลุด เวลาเราห้อย มันจะมีที่เดียวนะครับเนี่ยมีตรง แถวโคนนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะตรงนะครับไม่มีมุมเนี่ยจะมีเฉพาะแถวโคนเอาไว้เกี่ยว เวลาปีนขึ้นปีนลงต้นไม้เนี่ยก็ มันจะไม่หลุดนะครับดูเขย่าเขย่าก็ไม่หลุด ตัวก็ไม่ได้ใหญ่หรอกครับน่าจะสัก โลหน่อยๆ2 โล ไม่รู้ถึง2 โลหรือเปล่า โลกว่าๆ อาจจะต้องเอา ท่อลงไปไว้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ไปปลดตรงนั้นแล้วค่อยกลับเข้ามาม้วน นะจึงจะเอาได้ ลงไปก็ไม่ได้มันรกครับ มา โชคดีนะที่เราเอาเรือมาวันนี้ เฮ้ยปุ๊บไปแล้ว โอเค ห้อย นี่ ไปลงเลยแล้วกัน นี่ครับ ผมเห็นต้นไม้ใหญ่นะผมจะมีค้อน กับตะปู5นะครับในกระเป๋า แล้วก็ตอก2อันแบบนี้เหยียบเนี่ย ตอก2นะครับ ตอกขึ้น2 2สลับกัน2ดอก2ดอก เวลาเราเหยียบมันถึงไม่เจ็บเท้านะครับ ไปเดี๋ยวเดินอ้อมไปทางนู้นเอาเรือลงไป เฮ้ยเชี่ย หัก เนี่ยท่อก็ต้องปล่อยไว้แบบนี้ครับ เดี๋ยวปลดปลาเสร็จค่อยขึ้นมาเอาท่ออีกรอบเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ก็ได้ นะของเอาไว้ตรงนี้ยังไงก็ได้กลับมายังไงก็ต้องกลับขึ้นมา เอาท่ออยู่ดี ไปเดี๋ยวไปเอาปลาก่อน ขึ้นบนต้นไม้ เนี่ยครับตรงนั้น นี่ครับสาย ปลาอยู่ตรงนี้ นี่ดันไปติดข่ายเก่า ถ้าไม่มีข่ายเก่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ น่าจะดึงขึ้นไปได้เลย เพราะปลาตัวไม่ใหญ่ สัก2 โลกว่าได้ เอ้ยสัก2 โลน่าจะได้ครับ เนี่ย นี่ครับ ปลาก็ตัวเท่านี้ครับ เดี๋ยวไปชั่งดูผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน2 โล หน่อยๆ ให้ดูจากลักษณะแล้วปลามัน โตแต่ว่ามันสั้นนะครับดู หัวก็ ประมาณกำมือครับ ปลามันสั้น ตะข่ายเก่า ไอ้พวกใส่ตะข่ายเนี่ยไม่รู้มันเป็นหาอะไรนะครับใส่แล้วก็ทิ้งมันเลย จริงๆมันน่าจะเก็บนะครับแล้วมีปลาติดด้วยนะ น่าจะมีปลาเล็กปลาน้อยติดด้วยดู ตะข่ายสัก2 เซนได้ 2-3 เซน เนี่ยครับ ดู ทำลูกปลาตายหมดนะแบบนี้นี่ ยาวเลยนะครับมันลากยาวไปนู่น นี่ ดึงกระบอกขึ้น โอ้ย ตรงนี้น่านั่ง ซุ่มดูตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้เป็น ใต้กอไผ่เนี่ย มีโอกาสที่มันจะเข้ามานะครับ จริงๆมัน ขึ้นดูข้างบนก็ได้นะครับมองข้างบนลงมาก็เห็นชัดเจนอยู่ตรงนี้ นะครับ มีโอกาสที่จะมีปลาเข้ามานะผมว่า ปลาเล็กปลาเล็กเยอะมาก โอ้ปลาสร้อยเยอะมากครับ ปลาสร้อยเยอะเลย น่ามานั่ง น้ำใสด้วย เห็นไหมเวลาใช้งานเนี่ยครับ ผมจะทำแบบนี้นะครับถ้าอยู่บนต้นไม้ผมก็จะวางใส่ขานะครับ ผมจะไล่สายมาให้ตึงแบบนี้ เนี่ยให้มือเรามันพ้นปลายลูกดอกไปแบบเนี้ย แล้วก็ตัวนี้มันจะหมุนได้นะครับลูกดอกมันจะปมมันจะหมุนได้ เนี่ย หมุนขึ้นข้างบนก็ได้หมุนลงข้างล่างก็ได้ เนี่ยเราก็ให้ปมมันอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ เห็นไหม เงี่ยงอยู่ข้างบนปมอยู่ข้างล่างนะครับ หมุนให้ปมอยู่ข้างล่างแบบนี้แล้วก็ พับเข้ามาแล้วก็ทับเลยนะครับเอาสายวางลงตรงร่องนะครับ แล้วก็เอาลูกวางทับสาย ลงไป ผลักเข้ามาแล้วก็ล็อกแล้วก็เซฟไว้นะครับ เนี่ย แล้วเราค่อย ยกสายขึ้นแล้วก็ท่อลอดไปนะครับ ม้วนให้ตึงนะครับ เนี่ย วางลงไปในร่องนะครับดู สายก็จะเข้าไปอยู่ในร่องนะครับเข้าไปอยู่ในร่องเลย เราก็ยกลูกดอกขึ้นเช็คดูนะครับว่าสายมันพันขึ้นมากับลูกดอกหรือเปล่าไม่พันก็เขย่าเขย่าลงไป นะครับเขย่าเขย่า ปล่อยทับลงไปนะครับสายจะอยู่ข้างล่างลูกดอก เนี่ยประมาณนี้นะครับแค่นี้ก็ ขึ้นยางยิงได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ รุ่น M1 นะครับตัวนี้ รุ่น M1 ราคา 2,000 ไม้ประดู่นะครับ มี roller ให้ มีท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์ roller 1ชุดแบบนี้ยางนะครับ แล้วก็ลูกดอก1ลูกนะครับ แล้วก็จะมีรุ่น 1,700 นะครับ 1,700 จะเป็นไม้กระถินเทพานะครับ รุ่น 1,700 เนี่ยจะไม่ได้ roller นะครับ เราจะให้เป็นปีกเป็นน็อตบูทไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ยาง1ชุดเหมือนกัน แต่ไม่มี roller ให้นะครับ ใส่เป็นน็อตบูทปลายปีกให้นะครับ ประมาณนี้ โดนครับ โดนครับ โดน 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 ไม่ปล่อยครับ ไม่ปล่อย ไม่ปล่อยครับดึง ว้าว โดนในป่า <laughs> ลงเลย นะ รอให้เหนื่อยก่อน รอให้มันเหนื่อยก่อน ในกอไผ่ บอกเลยว่าฉ่ำ นี่ไงมาแล้ว เฮ้ย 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 กักกัก ฉ่ำแน่ครับ ได้เล่นน้ำครับ ลื่น โอ้ โอ้ มันจะขาดเลยเสียง ไป ชื่นใจ ขออนุญาตเอากล้องออกก่อนนะครับ มาครับ ตัวนี้น่าจะมี โอ้ ใหญ่ครับ น่าจะ 5 ได้ครับ เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับที่บ้าน โอ้ เปียกครับ เปียกทั้งตัวเลย อู้ ลงไปใต้กอไผ่ มันไม่ได้ติดกอไผ่นะครับ มันพอดีมันมีตะข่ายเก่านะครับ เอาอีกแล้วนะครับ ไอ้พวกใส่ตะข่ายเก่าเนี่ย ใส่แล้วไม่ยอมกู้นะครับ เนี่ย มันเป็นลูกดอกยังติดอยู่ตะข่ายเก่าเลย ผมเอาขึ้นมาไม่ได้นะครับ ก็เลยเอาแต่ตัวปลาขึ้นมา เนี่ยครับ เดี๋ยวค่อยไปชั่งดูนะครับ เนี่ย มันโผล่ๆอยู่ใต้นี้เรามองไม่เห็นนะครับ จริงๆ มองไม่เห็น ผมนั่งต่ำๆ แล้วก็ดูปากมันขึ้นนะครับ ดูจากแสงเอานะครับ เห็นวงน้ำก็ยิงใส่วงน้ำเลยนะครับ ยิงลงใต้วงน้ำนะครับ เนี่ยครับ ก็โดนพอดีนะครับ เพราะว่าเวลาปลามันจิบขึ้น มันก็จะเอาหัวลงนิดนึงนะครับ ก็ยิงลงใต้วงน้ำก็โดนพอดีครับ ใหญ่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านนะครับ ไปชั่ง เปียกแล้วครับ รกจริงนะครับดู นี่พันกัน ดึงลูกดอกขาดขึ้นมาแล้วก็พันกัน เนี่ยครับสายเหลือแค่30 เมตรเอง นี่ครับ นี่ครับ ผลงานวันนี้ ผลงาน M1 นะครับ M1 ไม้ประดู่ M1 ไม้ประดู่ราง K1 นะครับ รุ่น M1 นะครับใครอยากได้รุ่นนี้ราคา 2,000 นะครับมีครบชุดนะครับมี roller ให้ด้วยนะครับในชุดนี้นะครับ หรือใครที่อยากได้ราคาถูกลงก็จะเป็น รุ่น M1 ไม้กระถินเทพานะครับรุ่น M1 ไม้กระถินเทพาจะอยู่ที่ 1,700 เท่านั้นนะครับแต่จะไม่ได้ roller นะครับผลงานตัวรุ่น M1 นะครับรุ่น M1 เนี่ยครับ7 โลพอดีนะครับตัวนี้7 กิโล ตัวยิงอยู่ใต้กอไผ่นะครับตัวยิงอยู่ข้างนอกเดี๋ยวลองชั่งดูตัวยิงอยู่ข้างนอก ตัวยิงอยู่ข้างนอก น่าจะประมาณ2 โลหน่อยๆนะครับ ตัวยิงอยู่ข้างนอกก็3 โลครับ ตัวยิงอยู่ข้างนอก3 กิโล ตัวแรกที่ได้นะครับ3 กิโลนะครับ ส่วนตัวนี้7 กิโลนะครับ นี่ผลงานของตัว M1 นะครับราง K1 นะครับรุ่น M1 นะครับใครอยากได้รุ่นนี้นะครับสั่งรุ่น M1 จะมีไม้ประดู่กับไม้กระถินเทพานะครับตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่นะครับไม้ประดู่ ไม้ประดู่ราคาจะอยู่ที่ 2,000 นะครับก็จะมีตามนี้นะครับมี roller ให้นะครับตัวไม้ประดู่มี roller ให้ แล้วก็มีท่อพร้อมสาย PE ให้1ชุดนะครับลูกดอก1ลูกนะครับตัวที่แถม roller ไปจะไม่ได้น็อตบูทนะครับน็อตบูทก็ซื้อเพิ่มได้นะครับตัว 2,000 เนี่ยอันนี้ผมใส่ติดมาเฉยๆนะครับมันติดกันมาก็เลย เอาติดไว้เลยนะครับขี้เกียจถอดออกนะครับ เผื่อเวลาไปยิงเผื่ออยากใส่ยางเสริมนะครับก็ ใส่ยางเสริมได้เลยนะครับตัวนี้ผม ใส่ไว้นะครับตัวละไอ้คู่ละ30 บาทนะครับซื้อเพิ่มได้นะครับ เราให้เป็นตัวนี้เราจะให้เป็นชุด roller นะครับจะไม่ได้น็อตบูทนะครับ ส่วนตัวไม้กระถินเทพานะครับ เนี่ยสองตัวนี้คือไม้กระถินเทพานะครับเนื้อไม้จะคล้ายๆไม้สักนะครับเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ไม้กระถินเทพาเนี่ยราคา 1,700 บาทนะครับไม้กระถินเทพา ก็ชุดรางตัวเดียวกันนะครับไม้ประดู่กับไม้กระถินเนี่ยแตกต่างกันที่ไม้นะครับ แล้วก็แตกต่างกันที่อุปกรณ์ที่จะให้นะครับอุปกรณ์จะให้เป็นตัวนี้นะครับ จะให้เป็นปีกค้างคาวนะครับปีกค้างคาวใส่น็อตบูทสองข้างแบบนี้นะครับตัวนี้ให้เป็นน็อตบูทนะครับตัว 1,700 เนี่ยจะไม่ได้เป็น roller นะครับตัวนี้ เนี่ยครับจะได้เป็นน็อตบูทตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ 1,700 บาทนะครับ เป็นไม้กระถินเทพานะครับ เนี่ยข้างหลังเนี่ยเป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่เนี่ย2,000ได้ roller นะครับ ทำเป็น2ระบบได้นะครับทำ2ระบบเพิ่ม200 บาททุกรุ่นนะครับ ทำ2ระบบเพิ่มเงิน200 บาทนะครับ ยิงนกได้ยิงปลาได้นะครับ ระยะชักตัวเดียวกันเลยนะครับ เอาไปลองยิง2ระบบดูก็ได้นะครับ เพิ่มเงินแค่200นะครับ ถ้าจะทำเป็น2ระบบ ถ้าเอาไปยิงแล้วไม่ชอบไม่ได้ผลก็ยิงแต่ยิงปลาก็ได้นะครับ เพราะงานผมมันเน้นเป็นงานยิงปลาอยู่แล้วนะครับ ทำ2ระบบก็ระยะชักเดียวกันเลยนะครับ กับยิงปลาตัวที่ใช้อยู่นะครับ นี่ครับ ปีกเป็นปีกทรงใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ มี อันนี้คือคราบมือคราบเหงื่อนะครับ นี่ครับทรงใหม่นะครับ รุ่นใหม่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ รุ่น M1 นะครับ จะมีอยู่2แบบนะครับ อย่างที่บอกนะครับ มีตัวราคา 1,700 จะเป็นไม้กระถินเทพานะครับ ตัวราคา 2,000 จะเป็นไม้ประดู่นะครับ อุปกรณ์ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้เลย เบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ 0972688650 นะครับ แนะนำให้โทรมาเลย โทรมาสั่งซื้อเลยนะครับจำรุ่นนะครับจำไม่ได้ก็จดเอานะครับ อยากได้รุ่นไหนต้องจดเอาเลยนะครับ แต่โทรมาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่ได้นะครับต้องผมจะให้กลับไปไล่ดูคลิปใหม่นะครับ ย้อนดูคลิปใหม่เพราะว่าปืนเรามีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับ ก็ถ้าโทรมาแบบ สั่งแบบ ไม่เด็ดขาดนะครับ สั่งแบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งก็ต้องย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ ถ้าอยากได้โทรมาชัวร์ๆเลยก็คือ จดไว้เลยนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็จดไว้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น M1 นะครับ ชื่อรุ่น M1 ใครอยากได้ไม้ประดู่ก็สั่งรุ่น M1 ไม้ประดู่นะครับ ใครอยากได้ไม้กระถินเทพาก็สั่งรุ่น M1 ไม้กระถินเทพานะครับ โทรมาสั่งเลยตามนี้นะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ เข้าไปติดตามได้นะครับ ใน Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ติดตามผลงานทางนั้นก็ได้นะครับนี่ครับช่างคิวปืนยิงปลาอุบลแต่ว่า มันจะหายากหน่อยนะครับเฟซผมนะครับ การสั่งซื้อสินค้าก็แนะนำให้โทรมาสั่งเลยบอกชื่อที่อยู่บอกรุ่นบอกราคาทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผลงานวันนี้ฝากกันไว้ด้วยครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาตามช่องทางการติดต่อที่ให้ไว้นะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ